รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดยครีมย้อมผมออดาส
ไปให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปถึงครับผมคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะฮะกรีนจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งพูดเลยนะฮะว่าเขาผ่านเรื่องราวมาไม่น้อยเลยนะฮะกว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และแน่นอนนะครับเหมือนเช่นเคยทุกสัปดาห์เขาก็มีเคล็ดลับดีๆนะฮะมาฝากพวกเราว่าทำยังไงชีวิตจึงจะมีความสำเร็จและมีความสุขไปควบคู่กันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพบแขกรับเชิญของเรานะฮะซึ่งตอนนี้เขาคอยเราอยู่ข้างในแล้วนะครับผมตามกรีนมาเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับผมคุณฐานัทโชติรัตน์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นขออนุญาตเรียกโค้ชโด่งนะฮะ
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงบอกน้องๆทางบ้านหน่อยว่าเอ๊ะโค้ชโด่งเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับผม
อ๋อได้เลยครับ ปัจจุบันนะครับผมก็ ชื่อว่าโค้ชโด่งนะครับรู้จักในวงการนะครับ
ครับผม
ก็เป็นประธานบริษัท
ฮะ
Reflector
ครับผม
นะครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งที่ผมทำคือผมเป็นบรรณาธิการ
อืม
บริหาร
ครับผม
สำนักพิมพ์ไอฟ้าพาราไดซ์นะครับและงานประจำจริงๆเลยที่ทำนะครับก็คือเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อืม ครับผม ครับผม
หรือที่เราเรียกว่าเป็นสจวตนั่นเองนะครับ
นะพอเห็นบุคลิกโค้ชโด่งก็น่าจะแบบว่าเป็น สจวตได้นะครับเพราะว่าจะคุยเก่งนะ
แต่เขาบอกว่าถ้าผมเป็นสจวตได้นี่ใครก็เป็นได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเบื้องหลังความสำเร็จของการที่โอ้โหแค่เพียงแค่เกริ่นเนี่ยก็ทำหลายอย่างมากเลยแต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตย้อนกลับไปชีวิตวัยเด็กของโค้ชโด่งนิดนึงเล่าให้น้องๆฟังหน่อยทราบมาว่าโอ้โหโลดโผนไม่เบา
อ๋อจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อเล่นนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อว่าโค้ชโด่ง
ครับผม ชื่อว่า
ชื่อว่าเคนครับ ผมเป็นคนเกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ฮะ คนใต้
เติบโตมาจนกระทั่งจบ มัธยมที่หาดใหญ่นะครับแต่ว่า
ครับผม
ก่อนจะจบมาเนี่ยก็ มีชีวิตที่คิดว่าน่าสนใจ
ครับผม
นะครับผมเคยอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับผม
กรมควบคุมความสะอาดของภาชนะภัณฑ์นะครับ
<laughs> คือเราทำงานอะไรฮะ
เป็นพนักงานล้างจานนะครับตามโต้รุ่งนะครับตลาดโต้รุ่งที่หาดใหญ่แล้วก็ย้ายกระทรวงมา
<laughs> ฮะ ครับผมอันนั้น ครับกระทรวงไหนฮะทำงาน
กรมส่งเสริมไม้ดอกไม้ประดับแห่งชาติ
คือเราทำ
ออฟฟิศอยู่ที่สี่แยกไฟแดง
อ๋อ
นะครับขายพวงมาลัยครับ <laughs>
ขายพวงมาลัย
แล้วสุดท้ายก่อนที่ ก็ข้ามห้วยมา
<laughs> ครับผม
นะครับมาอยู่กระทรวงศึกษาธิการ
อือฮึ
กรมส่งเสริมการอ่านแห่งชาตินะครับออฟฟิศผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงเหมือนเดิม
เรามาทำ ครับผม แต่เรา
ก็คือเป็น เจ้าหน้าที่หรือเด็กขายหนังสือพิมพ์ครับ
ทำมาหลายอย่างมากอย่างนี้แปลว่าชีวิตวัยเด็กอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับชีวิตที่หลายคนคาดฝันว่าตื่นจะต้องมีเงินทองเยอะแยะหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
จริงๆแล้วสำหรับผมผมไม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากเลยนะ
อือฮึ
เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะแล้วผมก็สนุกกับที่เราจะทำงานกับตรงนั้น
ครับผม อือฮึฮะ
แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากหรือมันจะต้องมันรันทดหรืออะไรเรา
ครับผม
enjoy มากผมคิดว่าคนที่เป็นฮีโร่ของผมนะคือคุณแม่
อา
นะครับเพราะคุณแม่นี่เป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตพอสมควร
ครับผม
นะครับแล้วจะบอกได้เลยว่าคุณแม่นี่เป็นสตรีเหล็ก
อือฮึ
กันสนิม
<laughs>
<laughs> กันสนิมเลยนะครับเพราะว่าผมเห็นคุณแม่ที่ทำงานผมก็ไม่นึกนะครับว่าคุณแม่ทำงานเป็นคนที่ลำบากแต่คุณแม่ทำงานตลอด
อะฮะ ครับผม
แล้วผมคิดว่านี่คือ เป็นไอดอลของผมที่ทำให้ผมชอบที่จะทำงาน
ครับผม อือฮึ
นะครับแล้ว
ครับผม
แม่ก็ไม่เคยบอกเลยว่าถ้าผมอยากจะทำงานนู่นนี่นั่นไปขายหนังสือพิมพ์ขายอะไรแม่ไม่เคยห้าม
อือฮึ
บอกว่าอยากไปลูกไปเลย
ทำได้เต็มที่ทำได้ทุกอย่าง
ครับ ทำได้เต็มที่แล้วเราทำโดยที่เราไม่ต้องคิดว่า เพื่อจะหาตังค์นะเพื่อจะให้ร่ำให้รวยแต่เราสนุกกับมันเรา
ครับ
enjoy กับมัน
อือฮึ
เงินที่ได้มันคือโบนัส
อือฮึพูดถึงแนวคิดหลักในการที่ว่าสมัยเด็กๆมองย้อนกลับไปเนี่ยวันนี้เราโตสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรามองย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาได้ด้วยเราคิดแบบไหนวิธีคิดของเราแนวคิดเรา
ถ้ามองย้อนกลับไปนะผมคิดว่าผมต้องขอบคุณตัวเองก่อนเลย
ครับผม
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ว่า ไม่ได้เลี้ยงเราแบบเป็นคุณหนู
อืม
นะครับผมมองย้อนกลับไปนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมให้โอกาสตัวเอง
อือฮึ
นะครับและหลายคนในปัจจุบันคิดว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ตาม ต้องรอโอกาส
อืม
หลายคนบอกว่าโอ้ต้องรอจังหวะดีๆนะต้องรอจังหวะเหมาะๆนะ
อืม จะไม่กล้าทำอะไรมัวแต่รอไปอยู่นั่น
รอความพร้อมนะครับ
อะฮะ
แต่โอกาสมันจะมาเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะทำสักอย่างสร้างโอกาสสิครับสร้างโอกาสให้ตัวเอง
ครับ อือฮึ ครับผม
นะครับผมเป็นนักเรียนทุนมาประมาณ13ทุน นะครับผมไปโครงการต่างประเทศเยอะแยะมากมาย
อืม <laughs> เยอะมากนะครับ
หลายคนเคยถามผมว่าอ้าวแล้วไปหามาจากไหน
อา
จริงๆแล้วนะครับเมืองไทยเป็นเมืองที่ มีทุนการศึกษาเยอะมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อือฮึ ครับผม
ผมเวลานั่งรถเมล์นะผมจะไม่นั่งแล้วก็หลับผมจะมั่งจะมองดู ไปเรื่อยๆข้างทาง
ว่าเขามีเขียนแปะอะไรไว้บ้าง
สมัย เขียนแปะอะไรบ้างสมัยก่อนจะเป็นป้ายโค้กนะครับ
ฮะ
จะรีบอ่านผมเป็นคนเลยชอบอ่านนะครับวันไหน ไปแล้วอ่านไม่ทันขากลับนั่งย้อนกลับไปอีก
เพื่อที่จะได้อ่านป้ายเดิมอ่าฮะ
เพื่อที่อ่านอีกรอบ หรือถ้าผมมันเยอะว่ะ ลงมาอ่านเลยครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยได้ทุนนู่นทุนนี่เยอะแยะมากก็
อ่าฮะ
จนกระทั่งก่อนแต่งงานเนี่ย ผมได้ทุนจนกระทั่งก่อนแต่งงานนะครับ ทั้งหมดประมาณ13ทุนคือทุนเล็กทุนน้อยผมเอาหมด
ครับผม
เราไม่ดูหมิ่นดูถูกเนาะ
อือฮึ
ทุนไป15วันแล้วก็ไป
ยังไงมันก็เป็นประสบการณ์เราหมดอ่าฮะ
3 เดือนแล้วก็ไปนะครับ
ครับผมเนี่ยแหละฮะอย่างที่โค้ชโด่งบอกว่าเราจะไม่รอให้โอกาสวิ่งมาหาเราอย่างเดียวแต่เราก็จะเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสด้วย
ถูกต้องครับและเราจะต้องสร้างโอกาสให้ตนเอง
ครับผม อันนี้สำคัญสร้างโอกาสให้ตัวเองนะฮะทีนี้คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันนะครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จกว่าที่จะเป็นและมีได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยโค้ชโด่งต้องผ่านอะไรมาอีกแล้วก็แน่นอนว่าโค้ชโด่งต้องมีเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณผู้ชมแน่นอน
สร้างโอกาสให้ตนเองนะครับ แน่นอนที่สุดครับ
นะครับผมติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช หน่วยงานอิสระของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารความถี่วิทยุเพื่อกิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทั้งยังมีภารกิจหลักๆ ทางด้านวิศวะโทรคมนาคม เรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม เรื่องการบริหารโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม หรือจะเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ โดยสำคัญยิ่งกับการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และคุ้มครองให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เราก็ยังคงนั่งอยู่กับคุณฐานัทโชติรัตน์นะฮะหรือว่าโค้ชโด่งนั่นเองนะครับผมทราบมาว่าโค้ชโด่งเนี่ยชอบทำกิจกรรมในเรื่องของการกุศลโดยเฉพาะเน้นเจาะไปเรื่องของกลุ่มเด็กและเยาวชนด้วยทำไมถึงทำเรื่องด้านนี้ฮะ
ถูกต้องครับที่ผมเน้นด้านเรื่องของเด็กและเยาวชนเพราะว่าผมคิดว่าเด็กและเยาวชนเนี่ย เป็นหัวใจและเป็นกำลังสำคัญของอนาคตของเราเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็กซึ่งเมื่อก่อนผมไม่ได้คิดหรอกนะว่าครับว่าผมรันทดอะไรแต่พอเรามองไป
ฮะ อ่า
มันก็ใช้ได้นะที่เราผ่านมาได้เราผ่านมาไม่น้อยฉะนั้นผมคิดว่ายังมีเด็กอีกหลายๆคนที่ไม่สามารถที่จะผ่านจุดตรงนั้นมาได้ผมเลยทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการกุศลที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนครับ
เราผ่านมาไม่น้อยนะ ครับผม ครับผมพอยกตัวอย่างให้เราฟังได้ไหมฮะว่ามีอะไรบ้างและทำมากี่ปีแล้วช่วง
ครับอย่างคร่าวๆนะครับอย่างตัวอย่าง กิจกรรมที่ผมทำ
ครับผม
ผมจัดโครงการดินเนอร์สบายๆสไตล์ยุโรปกับโค้ชโด่ง
อ่า
นะครับเป็นโครงการที่ผมขายบัตร
ครับผม
ทั่วไปโดยที่คนที่จะมางานก็จะแต่งตัวสวยงามหรูหรามาเลยนะครับ
อือฮึ เป็นกาล่ามาเลยนะ
เหมือนกาล่าดินเนอร์นะครับมาแล้วก็ จะมาเรียนว่ามารยาทในการรับประทานอาหารแบบตะวันตกที่เป็นทางการเนี่ยเขาทำอย่างไรกันบ้าง
ฮะ ครับ อือฮึ
จะหยิบมีดจะหยิบส้อมอย่างไรจะไม่ไปหยิบแก้วน้ำคนอื่นอย่างไรอะไรประมาณนั้น
อ่าฮะ ฮะ
เราจะเรียนกันแบบสนุกๆนะครับแค่ประมาณ1ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะย้ายห้องนะครับเราจัดในโรงแรมเราก็จะย้ายห้องไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่จัดและเซตได้สวยงามมากมีการแสดงบนเวทีมีกิจกรรมระดมทุนอะไรประมาณนี้
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ ฮะ ครับผม
ซึ่งตอนนี้ผมก็จัดมานี่ก็เป็นครั้งที่10แล้วนะครับ
ก็นำรายได้จากการกุศลครั้งนี้ไปช่วยเหลือเด็กเยาวชนนะ
ก็ ไปช่วยเหลือเด็กแล้วตอนนี้ผมกำลัง launch กำลังจะ มีอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งกำลังจะเริ่มทำ
ครับผม
นะครับ สืบเนื่องมาจากว่าหลายปีมาแล้วเป็น10ปีมาแล้วผมมีโอกาสได้ทุน
ฮะ
ไปดูงานด้านเยาวชน
อือฮึ
นะครับผมมีโอกาสได้ทุนไปดูที่สหรัฐอเมริกา
ครับผม
ก็ไปประทับใจโครงการหนึ่งมากชื่อโครงการ Big Brother Big Sister
อือฮึ
ผมก็เลยมาแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆครับโครงการพี่ใหญ่น้องเล็ก
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะทำตรงนี้อยู่
ครับผม
โดยที่เรา จับคู่กันระหว่างผู้ใหญ่ กับเด็ก
อือฮึ
ตัวต่อตัว
ครับ
นะครับโดยที่ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยจะต้องมีอะไรที่แบบว่าชอบพอเหมือนกันคล้ายๆกัน
อือฮึ
โดยที่มีข้อแม้ว่าเด็กกับผู้ใหญ่ที่เราให้จับคู่กันเนี่ย
ครับผม
ซึ่งเด็กในโครงการนี้ผมจะเอามาจาก เด็กในมูลนิธิของบ้านนกขมิ้นเป็นเด็กเร่ร่อน
อือฮึ ครับผม
นะครับผมก็จับคู่กับผู้ใหญ่ที่เป็นอาสาสมัครที่จะเสียสละยอมจะที่เสียสละแล้วก็ใช้เวลากับเด็กอย่างน้อยเดือนละ2ครั้ง
อืม
ครั้งละอย่างน้อย2ชั่วโมง
อือฮึ
เป็นระยะเวลา1ปี
อือฮึ
เพราะจริงๆแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทอง
ครับ
คือเวลา
อืม
ทุกคนต่างทำมาหากินไม่มีเวลาแม้แต่ครอบครัวตัวเอง
วุ่นวายอ่าฮะ
ฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้าคุณสละเวลาได้คุณสละ คุณให้โอกาสเด็กมากแล้ว
ครับผม
สิ่งที่เด็กจะได้ก็คือ เขาจะมอง พี่ใหญ่ของเขา เป็นไอดอล
เป็นแบบอย่าง
เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นที่ปรึกษาเราจะจับคู่กันตัวต่อตัว
ครับ อือฮึ
นะครับเราจะไม่แบบว่าให้จับกันแล้วก็บอกว่า เป็น10คนเราต้องการที่จะระบุให้เด็กแบบว่าได้สัมผัสได้จริงๆว่าผู้ใหญ่คนนี้
อ่าฮะ ใครได้คู่ อือฮึ
เขา take care คุณจริงๆนะ
อือฮึ
มีอะไรปรึกษาได้
อือฮึ
ประมาณนี้
ได้คู่กันแบบไหนก็อยู่กันแบบนั้นยาวไปเลย
ใช่อย่างน้อยเป็นระยะเวลา1ปีแล้วโครงการที่ผมจะทำเนี่ยเราก็จะมีการมอนิเตอร์หรือการตรวจสอบว่า
ครับผม
คืบหน้าไปถึงไหนอะไรซึ่งโครงการนี้เรากำลังจะเริ่ม
อ่าฮะ ดีมากเลยนะฮะเอาใจช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เร็วๆนี้ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมทีนี้ดูฟังดูโค้ชโด่งเล่าเนี่ยพูดถึงเรื่องงานนี่แววตาจะเป็นประกายมากนะฮะ
<laughs>
สนุกกับงานอย่างนี้ทำงานเยอะขนาดนี้เคยเจอช่วงที่ เป็นอุปสรรคบ้างไหมแล้วเราผ่านต่างๆเหล่านั้นมาได้ยังไง
จริงๆแล้วนะครับคนที่จะไม่มีอุปสรรคเลยคือคนที่ไม่ทำงาน คือคนที่ไม่ทำงาน
อืม
นะครับสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่หลายเพื่อนๆจะบอกว่าเป็นคน hyper ผมชอบทำงานมากนะครับเพราะผมคิดว่าการที่เราทำงานเนี่ย
อืม ฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมสนุกกับการทำงานในทุกอย่างที่ผมทำ
อือฮึ
ฉะนั้น ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมตัวผมทำงาน
อืม
ทุกครั้งที่ผม ในฐานะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ครับผม
ผมจะไม่บอกว่าผมไปบินหรือไปทำงานนู่นไปบริการผู้โดยสารผมจะบอกกับตัวเองว่าผมไปเดินแบบ
อา
<laughs> นะครับ
<laughs> อะฮะ
แล้วก็ อย่างในงานของ บริษัท Reflector ซึ่งเกี่ยวกับการอบรมสัมมนา
ครับผม
ผมรู้สึกว่าผมไปให้กำลังใจคนอื่นเขานะไปแนะวิธีว่าเขาจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
อือฮึ ที่เขามีฝันเหมือนกันเราไปช่วยเขา
ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วส่วนในส่วนของไอฟ้าพาราไดซ์เป็นสำนักพิมพ์ผมก็ทำเพื่อ
อะฮะ ครับ
เราได้ให้โอกาสอีกหลายๆคนที่อยากเป็นนักเขียนนะ
อือฮึ
เราถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัทเล็กๆแต่เราให้โอกาสเขาได้ตรงนี้ครับแล้วผมสนุกกับการทำงานฉะนั้นถ้าคุณสนุกกับการทำงานจะไม่มีเลยว่าคุณจะต้องทำงานแม้แต่วันเดียว
ครับผม อือฮึ อือฮึ
นะครับ
ครับผมก็เป็นวิธีคิดนะครับที่น้องๆก็สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้
ครับแล้วจริงๆแล้วนะครับเรื่องของอุปสรรคเนี่ย
นะครับ อืม
ทุกคนมีอุปสรรคหมดไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณมองว่าอุปสรรค
อือฮึ
เป็นสิ่งที่ขวางกั้นคุณระหว่างคุณกับความสำเร็จ
อือฮึ
มันก็จะทำหน้าที่ของมัน
อืม
แต่ถ้าคุณคิดว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าคุณอยากประสบความสำเร็จ
อือฮึ
เป้าหมายคุณได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
มันก็จะพิสูจน์
อือฮึ
นะครับฉะนั้นอย่าไปกลัวอุปสรรคนะครับอย่าไปกลัวอุปสรรคคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย
ครับผม
ครับ
เพียงแค่ปรับวิธีคิดนะครับมุมมองการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนการกระทำก็เปลี่ยนทันที
ถูกต้องครับ
นะฮะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆหนึ่งนะฮะที่โค้ชโด่งนำมาแชร์กับพวกเราแต่ว่าช่วงสุดท้ายนะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาล้วงเคล็ดลับกันอีกอะไรที่อยากรู้แล้วเรายังไม่ได้คุยเดี๋ยวกรีนจะทำหน้าที่ถามแทนให้แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สวัสดีครับ ทางกสทช ให้ความสำคัญเรื่องวิศวะโทรคมนาคม โดยมีท่านเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณเป็นผู้ดูแลด้านวิศวะโทรคมนาคม วิศวะโทรคมนาคมเกิดจากการรวบรวมความรู้ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างเป็นระบบการสื่อสารโทรคมนาคม ขณะนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อคนในสังคม ต่ออนาคตของการพัฒนาประเทศ จากสภาพการในปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีใหม่ทางด้านวิศวกรรมโทรคมนาคมเกิดขึ้นมาก และการก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยความรู้ทางด้านนี้จะส่งประสิทธิภาพให้การออกแบบระบบโทรคมนาคม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์ไฟฟ้า รวมทั้งการวางแผน การควบคุมการผลิต การติดตั้ง การใช้ การซ่อม การตรวจตา ทดสอบ และทำการวิจัย และให้คำแนะนำทางด้านเทคนิคต่างๆ เพื่อให้การปฏิบัติงานตรงไปตามรายละเอียดที่ระบุไว้ เรื่องความปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานและมาตรฐานอื่นๆ ทั้งยังให้คำแนะนำและทำการฝึกอบรมการปฏิบัติงานทางด้านวิศวะโทรคมนาคม ฟังแล้วน่าสนุกจริงๆเลยนะครับ งานทางด้านนี้ไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียว ยังมีอนาคตที่ดีอีกด้วย ถ้าน้องๆคนไหนฟังแล้วชอบ รีบมาเรียนงานทางด้านนี้เลยนะครับ งานสายนี้จะเป็นที่ต้องการมากขึ้นในอนาคต ขอบคุณกสทช.ที่นำเรื่องน่ารู้เหล่านี้มาฝากพวกเรานะครับสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องไหนอย่างไร กลับมาพบกันได้ที่นี่เวลาเดิม สวัสดีครับ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับเรานั่งคุยกับโค้ชโด่งมา3เบรกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้เราโปรยคุณผู้ชมไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับความสำเร็จของโค้ชโด่งกันแต่นี้ก่อนอื่นเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราพักเบรกนะฮะนี่มีโอกาสคุยกับโค้ชโด่งพูดถึงประเด็นเรื่องของปัญหากันโค้ชบอกมาคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากอยากให้โค้ชขยายความหน่อยโค้ชบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือตัวเรา
ใช่ไหมครับ
หมายความว่ายังไงฮะ
คือจริงๆแล้วนะครับ ทุกคนมีปัญหาหมด
ครับ
ถ้าคุณทำงาน ถ้าคุณทำอะไรก็ตามแต่อุปสรรคปัญหามันมีหมด แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเรามีปัญหาเรามีอุปสรรคเราเจออะไรที่หนักๆเขาเนี่ย เรามักจะชี้ไปที่คนนู้นคนนู้นคนนี้ปัญหาเกิดจากคนนั้น
โทษคนนั้นคนนี้
ปัญหาเกิดจากนี้ปัญหาเกิดจากสิ่งนั้น ปัญหาเกิดจากฝนตก ปัญหาเกิดจากรถติด ปัญหาเกิดจากทุกอย่างเลย
ครับผม
แต่ลืมวางไว้ว่าจริงๆแล้วปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือปัญหาอยู่ที่ตัวเรา นะครับ ไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำ
ฮะ
ปัญหามันเกิดขึ้นแน่ แต่เราเนี่ยจะปรับทัศนคติอย่างไร ถ้าเราปรับทัศนคติที่มันไม่ค่อยถูก ทิศถูกทางเท่าไหร่
ครับผม
นั่นแหละครับ ฉะนั้นปัญหาที่สำคัญที่สุดคือปัญหาที่ตัวเรา
ครับผมเริ่มต้นแก้จากตัวเราเองว่าอย่างนั้น
นะครับ ตัวเราเองใช่ครับแก้ที่ทัศนความ
ครับผม ความคิด
ทัศนคติความคิดนะครับ
ครับผมแล้วทีนี้เคล็ดลับล่ะความสำเร็จในการที่จะใช้ชีวิตมันต้องมีกระบวนการอะไรบ้างถ้าอยากจะสำเร็จอย่างที่โค้ชโด่งเป็นแบบนี้
ผมว่านะครับอันดับแรกเลย ผมถามคุณกรีนนิดนึงเวลาคุณกรีนสมมุตินะครับตรงนี้คงจะไม่ได้นั่งรถเมล์แล้วเนาะ
ฮะ อ่าฮะโอ้ก็ยังนั่งอยู่บ้างนะ
ถ้าคุณกรีนจะนั่ง <laughs> ถ้าคุณกรีนจะนั่งรถเมล์ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับผม
คุณกรีนจะต้องเลือกสายหรือเปล่า
ต้องเลือกสายจะไม่ขึ้นมั่วๆ
จากกันมั่วๆ
อา
คิดดูสิครับว่าเวลาเราจะนั่งรถเมล์เราต้องเลือกสายที่ถูกต้องเลย
ครับผม
ปัญหาของเราคือปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนไม่มีเป้าหมายในชีวิต
อืม
ขาดเป้าหมายในชีวิตถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร
อือฮึ
คุณก็จะหาความสำเร็จไม่เจอแน่นอน
ก็เหมือนขึ้นรถเมล์แบบมั่วๆไม่รู้ว่าจะพาเราไปถึงไหน
มั่วๆไป มันพาไปถึงไหน
อา
ฉะนั้นอันดับแรกเราต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหลายคนไม่มีเป้าหมายและใช้ชีวิตแบบ
ครับ
ตามยถากรรมเหมือนหอยอะครับ หอยเนี่ยเวลามันไปไหนมาไหน
ยังไงฮะ
มันเดินมันอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
อะฮะ
ส่วนใหญ่หอยส่วนใหญ่ไม่มีขา
ครับ
มันอาศัยกระแสน้ำกระแสคลื่นนะครับใช้ชีวิตตามยถากรรม
พัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น
พัดไปก็ไปทางนั้นแต่คนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีเป้าหมายเป็นอันดับแรก
ครับ
และอย่าดูถูกเป้าหมายว่ามันเล็กไปหรือมันใหญ่ไป
อือฮึ
หลายคนเล็กไปก็ดูถูกใหญ่ไปก็กลัว
อา
ไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมาย
ฮะ
ครับ
ครับผมทีนี้นอกจากตั้งเป้าหมายมีเรื่องอะไรอีกบ้างครับในเรื่องความสำเร็จ
ต้องมุ่งมั่น
อือฮึ
ต้องมุ่งมั่นต้องเอาจริงเอาจัง
ครับ
เชื่อเลยนะครับว่าถ้าผมถามว่าวันนี้ครับใครอยากประสบความสำเร็จบ้าง ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะยกมือขึ้น
เราก็อยากใครๆก็อยากประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ ผมบอกได้เลยว่าคนที่ยกมือนะครับ 99% จะไม่ประสบความสำเร็จ
ทำไมครับ
เพราะทุกคนที่มีสติดีๆนะครับทุกคนอยากประสบความสำเร็จทั้งนั้น
อะฮะ อะฮะ
นะครับแต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆคุณต้องบอกว่าไงครับฉันมุ่งมั่น
อืม
ที่จะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
นะครับคำว่ามุ่งมั่น
ไม่ใช่เพียงแค่พูดเฉยๆว่าอยากสำเร็จ
ไม่ใช่ยังเฉย มุ่งมั่นคืออะไรคือการลงมือทำคือการปฏิบัติเจออุปสรรคเจอปัญหาเราไม่กลัวไม่ถอยบางคนโอ้โหพอเจออุปสรรคปัญหามุ่งถอยละต้องมุ่งมั่นครับ
ครับ
ม้าแข่งเวลามันแข่งในสนามเนี่ยจะสังเกตว่ามันอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นที่บังตา
อา
นะครับเพราะอะไรเพราะไอ้ตรงนี้ เขาเอามาใส่ไว้เพื่อให้ม้าเนี่ยจดจ่อไปที่
เส้นชัยที่ทางข้างหน้าเท่านั้น
เส้นชัย ถ้าเอาอันนี้ออกจะดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวา
มันมีตัววิ่งแข่งด้วยกันนะอา
ตัววิ่งแข่งฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมุ่งมั่น
ครับ
นะครับไม่ใช่แค่บอกว่าฉันอยากประสบความสำเร็จ
ครับผม
ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
และมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จสู้ไม่
ครับผม
กัดไม่ปล่อย
อาอันนี้แหละสำคัญ
นะครับ อ่าฮะ
นะครับคือตั้งใจให้ถึงที่สุด
ใช่แต่คำว่ากัดไม่ปล่อยหลายๆคนก็เข้าใจผิดนะว่ากัดไม่ปล่อยคือ ทำแล้วทำเล่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ก็ยังทำอยู่นั่นแหละครับ
ก็ยังฝืนอยู่นั่นน่ะอา
คนประเภทนี้คือคนเพ้อเจ้อครับ
อะฮะ
คำว่ากัดไม่ปล่อย
ครับผม
คือเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
แต่วิธีการเปลี่ยนแปลงได้
อืม
นะครับเป้าหมายเขียนไว้บนศิลา
ครับ
วิธีการเขียนไว้บนผืนทราย ถ้าไม่ใช่ก็ลบ
อือฮึ
นะครับและหลายคนบอกว่ากัดไม่ปล่อยโอ้ทำอย่างนี้แล้วมันไม่สำเร็จก็ทำอีกก็ทำอีก
ครับผม
เหมือนคุณตีลูกเทนนิส
อือฮึ
เวลาคุณเล่นเทนนิสใช่ไหมครับโหถนัด โฟร์แฮนด์มาก
อือฮึ
ตีไปตีไปเท่าไหร่ก็ออกตีไปเท่าไหร่ก็ออกตีไปเท่าไหร่ก็ออก
อืม อืม
แล้วถามว่าทำไมถึงตีล่ะเอาถนัด
อืม อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราถนัดแต่มันไม่พาเราไปถึงความสำเร็จ
ครับ
ตีไปมันก็ออกลองแบ็คแฮนด์สิครับ
ต้องเปลี่ยนวิธี
ต้องเปลี่ยนวิธี
อืม
นี่คือกัดไม่ปล่อย จุดประสงค์ของเราเป้าหมายของเราคืออะไร
ครับผม
คือต้องสำเร็จให้ได้
ครับผม
วิธีนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีเราอาจจะไม่ถนัด
อือฮึ ฮะ
แต่มีโอกาสลูกเทนนิสลงไหมครับ
ครับผม
มันก็มีโอกาสใครจะไปรู้แต่ถ้าเราโฟร์แฮนด์อย่างเดียวโฟร์แฮนด์อย่างเดียวแล้วมันก็ออกลูกเดียวรับรอง
อือฮึถูกต้อง อือฮึ
คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับ
ครับผมทีนี้นอกจากเคล็ดลับความสำเร็จต่างๆแล้วสุดท้ายอยากให้โค้ชโด่งฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่กำลังเดินตามหาความฝันของตัวเองอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังชมรายการเราอยู่เราต้องมีอะไรบ้างครับในการที่จะยึดเอาไว้ในการดำเนินชีวิต
หลายคนกลัว นะครับหลายคนกลัว จนกระทั่งไม่กล้าทำอะไรเลย
ครับ
หลายคนต้องรอความพร้อม สำหรับผมนะครับคำว่าพร้อมไม่มีในพจนานุกรม ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณลงมือทำเลยแต่แน่นอนที่สุดคุณจะต้องมีแผนการบ้าง
อือฮึ อือฮึ
แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องให้มีแผนการ1 ถึง 10 step by step
อ่าฮะ อ่า
นะครับ อย่ากลัวหลายคนกลัวที่จะตั้งเป้าหมายหลายคนกลัวที่จะผิดหวัง
ครับ อือฮึ
คิดเอาไว้นะครับว่าจะทำอะไรก็ตามทำทั้งที่กลัว
อืม
นะครับ ทุกคนมีความกลัวหมด
ครับผม
นะครับทุกคนมีความกลัวหมดเวลาเราคิดทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะมีคนสองคนอยู่ในชีวิตเราเสมอ
อือฮึ
คนแรกผมขออนุญาตเรียกนะครับว่าอีมืด
อีมืด
นะ <laughs> ครับพอเราจะทำอะไรสักอย่างโอ้อีมืดจะมาทันทีเลยกระซิบบอกเฮ้ยจะทำได้เลยเฮ้ยจะดีเลยอายเขานะเฮ้ยไม่เข้าท่านะ
อีมืดคือใครฮะ อืม อืม ถอนกำลังใจสุดฤทธิ์อ่าฮะ
อะไรประมาณนั้นอีมืดจะพูดเสียงดังมาก
ครับผม
และสุดท้ายเราก็เชื่ออีมืด ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเราก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
มาพร้อมกับอีมืดเลยล่ะ
อือฮึ
นะครับคือนางฟ้า
อือฮึ
นางฟ้าเธอจะกระซิบเบาๆนะครับว่าเอาสิทำได้นะ
อือฮึ อือฮึ
เอาสิลงอีกหน่อยนะอีกนิดเดียวนะแต่นางฟ้ากับอีมืดใครพูดดังกว่ากัน
มืด
อีมืดพูดดังกว่า
อือฮึ
แต่ผมบอกแล้วครับว่าทำทั้งที่กลัวไม่ว่าเสียงอีมืดจะดังขนาดไหน
อือฮึ
ก็ตะโกนไปเฮ้ยรู้แล้ว
นะฮะ
แล้วก็เดินต่อไปแล้วก็ทำต่อไปแล้วชวนนางฟ้ามาคุยบ่อยๆครับมาให้กำลังใจคนที่ให้กำลังใจ
อือฮึ ฮะ อ่าฮะ
ตัวคุณได้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง
เปิดหูฟังนางฟ้าเยอะๆแล้ววันหนึ่งชีวิตของเราจะสำเร็จแน่นอนนะครับผม
เปิดหูฟังนางฟ้าเยอะๆใช่ครับ ถูกต้องครับ
วันนี้ถ้าเกิดใครที่ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแหมโค้ชโด่งพูดแล้วฮิตตรงประเด็นหมดเลยนะฮะน้องๆที่กำลังชมอยู่เชื่อแน่ว่าสามารถเอาเรื่องไปปรับใช้กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้ได้แน่นอนใครที่มีความฝันมีความหวังแค่ตั้งใจตั้งเป้าหมายกัดไม่ปล่อยและลงมือทำ
แน่นอนที่สุด
ชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณฐานัทโชติรัตน์ครับผมขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง